สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ความสดใหม่ วันนี้เราขอเสนอ Toyota Yaris Ativ รถ Eco Car ที่มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัยที่สุด คันนี้คือรุ่น หนึ่งจุดสอง Premium ปี สองพันยี่สิบสาม รถคันนี้อายุแค่ปีกว่าๆเท่านั้น เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดง เลขไมล์เพียง สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรแท้ๆ พร้อมประวัติศูนย์โตโยต้าและเซอร์วิสศูนย์ตลอด โครงสร้างตัวถังเดิมทุกจุด ภายในสะอาดเรียบร้อย สภาพใหม่เหมือนรถใหม่ป้ายแดง เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง Dual วี วี ที ไอ อี ประหยัดน้ำมันสุดๆ ดูแลรักษาง่าย ออปชั่นพรีเมียมที่ให้มาเต็มคัน ความปลอดภัยระดับท็อปมาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ Toyota Safety Sense Adaptive Cruise Control แบบ All Speed ขับตามคันหน้าอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน แอล ดี เอ พร้อมพวงมาลัยดึงกลับ ระบบความปลอดภัยก่อนการชน พี ซี เอส จอดรถง่ายและปลอดภัย กล้องมองรอบคัน พี วี เอ็ม สามร้อยหกสิบ องศา ล้ำสมัย หน้าจอมาตรวัดดิจิตอล เจ็ด นิ้ว เบรกมือไฟฟ้า อี พี บี และ Auto Brake Hold เทคโนโลยีจอสัมผัส เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ราคาพิเศษถูกกว่าป้ายแดงไปเยอะมาก ราคาขายเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เงื่อนไขทางการเงินที่ทำให้คุณเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้น ประวัติดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มวงเงิน ดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนสบายสุด แปดสิบสี่ งวด เริ่มต้นเพียง แปดพันสี่ร้อย บาท ซื้อรถกับเรามั่นใจกว่าเดิม ฟรี รับประกันเครื่องเกียร์ สอง ปี และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน หนึ่ง ปี การันตีรถสวยเกรด A รับประกันไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำ จมน้ำ ตรวจเจอ ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Premium ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้ คือรถที่รวมความสวยงาม ความประหยัด และเทคโนโลยีความปลอดภัยระดับสูงไว้ในราคาที่คุ้มค่า ติดต่อหาเราทันที เราพร้อมบริการส่งมอบรถถึงหน้าบ้านลูกค้าทั่วประเทศ